โคราชจ๋ารอก่อนนะจ๊ะ กำลังจะไปแล้วจ้ะ
อีก3 ชั่วโมงเท่านั้นเองไม่นานหรอก
โอ้โห โอ้โห
อีก 3 ชั่วโมง
โอ้โหทุกคน คุณเห็นไหมครับคุณเห็นคนที่อยู่ข้างหลังไหมครับ
อันนั้นแม่เราไง
แต่พวกผมไม่เห็นนะครับ พวกผมไม่เห็นอมิตา Happy New Year อมิตามา
อมิตาทายัง
อมิตาแต่ยังหน้ามึง
อ๋อไม่ใช่ ไปตียาน้องมิตา ไม่เจอเลยไม่เจอ น้อง
Happy New Year ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปโคราชกันนะครับนี่ เดี๋ยวเราให้ดู กลับกล้องยังไงวะเพื่อนอย่างนี้อย่างนี้
กดอันนั้นแหละ
นี่ตอนนี้นะครับ
แต่แว่นที่มึงใส่อยู่เนี่ยเป็นฟิลเตอร์นะ
อ๋อเหรอมันทำไมอ่ะ
แว่นฟิลเตอร์ไง
ไม่แว่นจริง
เอาแว่นจริง เออ ลงตรงลงตรงเลยโดยดงเยโดนี่ดงผมไม่ได้เนี่ยผมสั้นไปวะ
นี่ครับ ผม นี่นะครับคุณนิวเสื้อแดงวันนี้นะครับมากับเสื้อเมฆแดงของเขา
เสื้อแดง ใช่เขาเพิ่งให้มา
เอาเหรอ โหมึงก็พูดซะไม่ให้เกียรติงานเลย
งานของเขากิฟเฟสไง
กรีดน้องนิวอีกกรีดน้องนิวอีก
พีทน้องนิวพี่นิกกี้เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่พี่นิกกี้ค่ะ
โดดีดองดีดองดีดอง
โคราช is calling มีใครถึงงานเราบ้างครับทุกคน ทำไมเขาต้อง OMG Newwie อ่ะ
เพราะว่าโผล่มาไง
ไม่ค่อยออกสื่อเหรอเราอ่ะ
ไม่ค่อยออกสื่อเป็นคนเงียบๆใช่ครับ
อ๋อ เป็นคนเงียบๆอีก กินเงียบครับเป็นคนกินเงียบ
<laughs> ใช่เคี้ยวเสียงไม่ดัง
พี่ลุง Happy New Year จ้า Happy New Year พี่ลุงก่อน
Happy New Year นะครับขอให้อะไรนะเขาชอบพูดกันอ่ะพระคุณพระศรีรัตนตรัย ยากแล้วกู
ก่อนที่จะไม่มีงานนะเพื่อนนะ ฮัลโหลคุณชู Happy New Year ค่ะ Happy New Year นะมีความสุขมากๆนะคะ
คุณชูนี่พี่ชูเราเหรอ
ใช่ ชูวิทย์ชื่อจริงชื่อนายชูวิทย์
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวมึงก็ปิวเหมือนกันนะ
ขอโทษขอโทษครับพี่ชู
แอคนี้เดี๋ยวแอคนี้มึงก็ปิวเหมือนกันนะ
อย่าทำผมเลย
ชู
เขาบอกว่าน้องนิลินมาครับนิลินที่เขาบอกว่าคุณนิวไม่เคยเจอใช่ปะ
นิลินนี่คือหลานมึง
หลานใช่
อ้าวแล้วนิลินอยู่โคราชเหรอ
ไม่คงไม่ไปหรอกมั้งถ้าไปก็ตลกไปแล้ว
อ๋อนิลินโผล่มาในนี้
ใช่อยู่ในนี้อยู่ในนี้
อ๋อ
ก็คือกูไม่ชัวร์เลยค่ะครอบครัวกูไม่เคยชัวร์เลยค่ะว่าอยู่ไหนบ้าง
อยู่ๆแม่ไปโผล่หน้าเวทีอ่ะเดี๋ยว หม่าม้าไปโผล่หน้าเวที
กูงงมากอยู่ดีไปโทรไอคอนสยามแม่บังเอิญถ้าผ่านมาแถวนี้ลูก
นั่งรถเมล์มาด้วยเพราะว่าลูกแม่งไม่ไปส่ง
ใช่อย่าว่าไม่ไปส่งเลยไม่ไปรับอีก ซินอันนี้คืออ่านอะไรว่าอะไรอ่ะ ซิ
ซินจาว
นเจ้าอ่ะ
แปลว่าหวัดดีภาษาเวียดนาม
เหรอ ซินเจ้า สวัสดีครับ
วันนี้วันเกิดจีจี้นะครับ
อ๋อจีจี้เกิดวันที่1 มกราเลยเหรอ
ใช่
ของผม20 มกราครับ
ของผม30 มกราครับ
นี่ ขอของขวัญล่วงหน้าเลย
แล้วเราจัดร่วมกันไหม25 มกราหารครึ่ง
25ทำอะไรขอดูก่อนนะ
ถือว่าแบบเหมือนแบบคริสต์มาสอะไรเงี้ยมึงเป็นพรีเป็นโพส
กูว่าอันนั้นคิดมากไปละคิดมากไป
คริสต์มาสมกราคม อีลีเท่าไหร่
หืม
อี
อีลีก็มกราเหรอ
ลีมกราแหละจำไม่ได้แล้ว
แจนก็มกรานะ
แจนด้วยเหรอ
แจนปุยเมฆมกรา
ปุยเมฆวันเดียวกับฉัน
เออ
อ๋อเหรอ
จำได้ใช่20 มกรา
อ๋อแต่ว่าอันนี้คนละราศีนะหมายถึงว่าใช่ไหม20มันยังแบบ
ใช่ราสีน้ำตาลไง
คืออะไรวะ
ก็ลาไงสีน้ำตาล
อ๋อ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ทันวะ
ขอโทษที อันนี้คุณกวางนะครับ
คุณกวางก็สีแดง
คุณกวางก็สีแดงวันนี้
กวางเรดเดียเปล่านะ
หูแต่ปีนี้อายุ31แล้วทุกคน
ไปดูพี่กวาง
กูนี่แหละ
เอ้ยจริง
ดูแก่มากเลยอ่ะ
หนอถ้ามึง30กูต้อง29อ่ะสิ
เออมึง36นี่ว่า
29
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนบ้างใครอยู่ต่างจังหวัดบ้างนะ
ทุกคนอยู่โคราชค่ะ 20,000 คนตอนนี้คืออยู่โคราชหมดเลย
อยู่โคราชหมดเลยว้ายห้างแตก ห้างแตกทุกคน
โอ้ยเตะ
กูกลัวไปถึงก่อยมาก
แต่ว่าเราไม่ต้องนะ ตัวเรา
มุกไม่หาพาเพื่อนเครียด นิวมีคนด่ามึงอ่ะ
มุกลาเปล่า
มุกไม่หาพาเพื่อนเครียด
มุกลาหรือเปล่า
ถ้ามุกลาก็คือกูเองใช่ปะ
ใช่ ลาไปก่อยนะครับวันนี้
Happy New Year คุณออฟจากอินโดนีเซียHappy New Year ครับอินโดนีเซียอ่ะพูดไม่เป็นไงก็เลยได้แค่นี้ อยู่บ้านค่ะเขาบอกอยู่บ้านกันส่วนมาก
Happy New Year
พี่ลุงยังอยู่ไหมอ่ะพี่ลุงไปเที่ยวไหน
พี่ลุงไหน
พี่ลุงอ่ะ
พี่ลุง
พี่ลุงอ่ะ
พี่ลุง
เดี๋ยวต้องปิดก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขารู้สรรพคุณหมดไม่ได้ไม่อยากให้รู้จักเดี๋ยวรู้จักคนเยอะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ย่าหนูก็ไปโคราช
อ๋อก็คงเอาวันไป โอ้ยเฮงเฮงครับเฮงเฮงั
คร บอยู่101เหรอ101ก็คือ101ใช่ปะ
ใช่
Happy New Year ครับแวะหาน้องกันด้วยนะน้องกันเหงาเหงาอะไรครับเมื่อกี้โทรไปเขาดิ้นแต่เช้าเลยค่ะ
โต โตไปเขาไม่เหงานะครับ
โอ้โห เขาดิ้นหัวสะบัดตั้งแต่เช้าเลยครับ
น้ำเขาก็ไม่ได้อาบนะครับ
น้ำไม่ได้อาบคือเพื่อนเขา
อ๋อเพื่อนเขา
ตัวเขาน่าจะอาบแล้วล่ะ
อ๋อ เขาน่าจะเพิ่งอาบมาด้วย
ใช่
ดีด
บรรจงศักดิ์ ไปภูเก็ต ภูเก็ตคนเยอะนะฉันว่าตอนนี้เนอะ
จริง
ทะเลคนน่าจะเยอะมาก
เดี๋ยวทุกที่อยู่ตอนเนี้ยหมายถึงโอไมครอนนะ
โอ้ my god อย่าพูดอย่างนี้เพื่อนเพื่อนอย่าพูดแบบนี้นี่คือไลฟ์ อย่าพูดอย่างนั้นนี่
เออมันก็คืออะไรนะ
หนูอยู่โคราชแต่ว่าตอนนี้หนูไป
อันนี้หนู
สุโขทัยค่ะ
อันนี้หนูนั่นปะ
หนูไปทำไมคะ
นี่หนูนั่นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คนนั้นค่ะ
คนนั้นเหรอคนนั้นเขาด้อยค่า
เออ
โอ้ my god นะ
โอ้ยไอ้นิว นี่ไอ้ไม้บอกว่ามาห้ามไม่ให้ฉันรัก
เออก็ไม่ต้องมาน่ารักไปเถอะ
ก็ไม่ต้องน่ารัก กั้งวรกรบอกว่า รถกับชุดนึกว่าไปซาฟารีเวิลด์ไอ้กั้ง
อืม
เนี่ยไม่น่ามาเจอพี่พี่บอกเลยนะกั้งเนี่ยหลังจากเจอพี่เนี่ยก็คือพูดจาแบบ ห้าวขึ้น
อ้าวคือ
กั้งดูห้าวขึ้น
หลังจากที่เรียบร้อยมานาน
ใช่ไม่น่าเจอกันเลยกั้งหนูจะเป็นคนดีกว่านี้นะลูก
คุณพ่อของก้างเองยังบอกเลยว่าก้างเปลี่ยนไปมากครับ
เหรอ กั้งพ่อกั้งพูดเหรอ
<laughs> พ่อก้างพูดว่าก้างเปลี่ยนไปมากครับหลังจากที่เจอออฟ
โอ้ยขอโทษครับคุณพ่อ พี่จอย Happy New Year ครับไอ้ไม้
ใครนะ
Happy New Year ครับพี่จอย
พี่จอย
แล้วก็น้องไม้น้องไม้ สวัสดีครับป๋า ทำไมแต่งตัวดูป๋ามากเลยหรือไง
ไปถึงพี่คนขับรถ
โอ้ยมอไซค์ขับเร็วมากเลยทุกคนผมอยากให้ดู
โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหนนี่โอ้
โอ้ย
ขับเร็วมากเลย ไปแล้วไปแล้วแซงทุกโค้งบอกเลยแซงทุกโค้งคันนี้
อย่างไว
ไปแล้วยังอ่ะยังอยู่ปะอ๋อยังอยู่ยังอยู่
อยู่ขับเร็ว
ไม่ต้องไปดูเขาหรอกครับ
ขับเร็วจริง
เนอะ
ไม่ใช่บิ๊กไบค์ด้วยนะรถธรรมดา
รถธรรมดาค่ะ
ธรรมดานี่เครื่อง
ไปเลยพี่ไปเลย
135เองมั้งนี่เปิดไฟคู่ด้วยเปิดไฟคู่แซงด้วย
เราอย่าไปแซวเขาเลยครับเรามาอยู่กับคนของเราดีกว่า ไปไหน
ไปทำบุญกันครับ
กั้งบอกว่าพ่อเขาพูดเล่น Happy New Year ครับทุกคน <laughs> Happy New Year กั้ง บอกพ่อว่าพี่ขอโทษ
Happy New Year ทุกคน
Happy New Year นี่เดี๋ยวเราจะลอง
อินไว้อ่ะอินไว้
อินไว้ใครดีอะนิว
เออ
มีปะ
มีใครอยู่บ้าง
ไม่มีเพื่อนๆเราเลยเหรอ เพื่อนๆเราเขาไม่อยากไลฟ์กับเราเหรอ
เขาก็อยู่กับครอบครัวเขาไหม
แล้วมึงมาอยู่กับกูทำไม
เขาทำงานไง
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
เออ
ไม่มีเพื่อนทักมาเลย โอ้เอ้ยไงบอกให้แม่มาขอ คุณให้ของขวัญอยากเห็น ฉันอยากเห็นหน้าคุณใหม่
อยากเห็นหน้า
เดี๋ยวรอดูในคืนนับดาว
อยากเห็นหน้านิวหรือเปล่า
เออใหม่คือนิวหรือเปล่า
อยากเห็นหน้าคุณนิว
อ๋อ
เออ
เขาแปลมาจาก Google
โอ้ ย
นี่ครับนี่คือคุณใหม่
คุณใหม่ครับ
นะฮะ
คุณใหม่กับ
โอ้ยหนูก็แปลให้มันถูกๆหน่อยอ่านไม่ออก
Google Translate พิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
เราก็จะ tie-in คือนับดาวอย่างเดียวเลย
เราก็ไม่รู้ไงเราก็อยากเห็นหน้าคุณใหม่ใหม่ไหนอ๋อคุณนิวคุณนิว
คุณใหม่ดาวิกา คุณดาวิ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง สระบุรี นะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสระบุรี
นี่ไงป้ายพอดีใช่ไหมตมแล้วแหละ
ใช่ เขาบอกว่าชวนคุณนิวมาไลฟ์สิครับอ้าวอยู่ตรงเนี้ยจะให้ชวนมาไลฟ์อ้าว
เดี๋ยวเสียงก็ตีกันนะ
ตายตายตายหนู ซินเจ้าสวัสดีครับซินเจ้าแฟนคลับเวียดนามเยอะเหรอ แฟนคลับเวียดนามมึงเยอะเหรอ
นี่ได้มาจากจีจี้มั้ง
อ๋อเฮ้ยเพื่อนเพื่อนนะ ส่งออกแล้วว่าอย่าลืมพากูไปนะ
เออ
อยากไลฟ์ด้วย
ไป ไปให้ไม่ได้สักประเทศ
ตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
เอ
โอ้ยคิดถึงคุณใหม่มากก็คือคุณนิว
เมื่อกี้ถือคุณใหม่มา คนเดิมมันเนี่ยพิมพ์เหมือนเดิมนะ
น่าจะคนใหม่อ่ะเพื่อน Happy New Year ป้าแปง ป้าแปงป้าแปงอยู่ไหนอ่ะ
ปะแปงนี้คือเข้าในบ้านกับมึงปะ มีความสัมพันธ์ยังไงวะ
น็อตมีไง
อ๋อเหรอ
ป้าแปงเล่นน็อตมีด้วยกันเป็นเจ้าของอู่ชื่อกุมภา
อ๋อเดี๋ยวค่อยเจอกันนะกุมภาตอนนี้มันมกราอยู่โทษทีว่ะ
โทษทีครับโทษทีแทนโทษแทนทุกคนด้วยนะครับที่ต้องมาฟังอะไรอย่างนี้ นะฮะอันนี้เพื่อนผมเองชื่อนิว
โทษทีนี่เดือน
สไตล์เขาจะประมาณนี้ครับสไตล์เขาจะประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ นี่มกราเป็นเดือนของเราอ่ะ
แล้วปีหน้าแล้วเดือนหน้า
เดือนหน้า
กุมภาโอเค
ก็วันวาเลนไทน์ มีนาเนี่ยแหละ
ให้ผมหยุดไลฟ์ก่อนไหมครับทุกคนหรือยังไงดี
<laughs> เฮ้ย อย่างนี้ไม่ถูกต้อง
ปาแปงบอกว่าความสัมพันธ์แบบ not me ฝากบอกนิววี่อลิทอยอลิทอย
Happy อลิสทอย วันก่อนน่ะที่ไปกินข้าวกันน่ะอลิสทอยเขาบอกว่าเขาแบบฝัน
ฝันว่า
เฮ้ย159ออฟ
159เอ้ยอย่าไปพูดอย่าเพิ่งไปพูดอย่าเพิ่งไปพูดเดี๋ยวคนอื่น
หินแกรนิต หินแกรนิต
ใช่
หินแกรนิต
159 บาทต่อตารางอะไรตารางคูณ2นะคือตารางเมตร
ตารางสามตาราง
เดี๋ยวกำลังสองนั่นตารางเมตร
ไม่ปกติ มันกูว่าหมอม้ามันเลือน หมอม้าเลือนปะเออหมอม้าเลือน
ใช่มกำลังสองตารางเมตร ขอเห็นหน้านิวด้วย
เด๋อว่ะผมกูสั้นกว่า เอาไงดีวะตัดเพิ่มเลยไหม
ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้สั้นอย่างเดียวหรอก
อืมมันทำไม
<laughs> เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
มันแหว่งด้วย
ไปตัดที่ไหนมาเนี่ยโอ๊ยไม่ต้องพูดหรอกเดี๋ยวคนอื่นเขาไปว่า
ทำไม
พูดภาษาอินโดนีเซียได้ไหมอินโดนีเซียสวัสดีคืออะไรนะ จำไม่ได้เลยอ่ะ
เออ เดี๋ยวนึกแป๊บนึง
Selamat malam นี่คือของ
เออ
Mabuhay
มาบูไฮมาบูไฮ
Mabuhay นี่ของอินโดหรือว่าของฟิลิปปินส์
ของฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ใช่ปะ พี่ไปไหนพี่กำลังไปโคราชมาแปง พี่อยู่บนรถแต่ว่ารถค่อนข้างคล่องตัว ตอนนี้ไปได้แบบโอเคโอเคเลย
อะไรนะสลามัตสลามัตปาตังอะไรพวกนั้นป่ะ
สลามัดมาลัม
สลามัตปา
ใช่ปะใช่ปะอินโด
เดี๋ยวเปิดแป๊บนึงสลามัตมาลัม
ใช่สลามัดมาลัม
มาลัมตอนเย็น
เหรอ แล้วตอนเช้าอ่ะ
เอ่อ
Selamat morning
Selamat pagi
Selamat อะไรนะ
Pagi
Selamat pagi ครับทุกคน
ไม่สถานนะ
นี่มันบ่ายโมงแล้วมันต้องเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวครบเลยไหม เอ่อ Selamat เสียง
Selamat siang
Selamat siang เวลาเที่ยงถึงบ่ายสาม
Selamat siang ครับทุกคนเอมอน Happy New Year ครับ Happy New Year ครับน้องม่อนครับ
นอนอยู่ไหน น้าชายเหรอ
น้องม่อนกลับมากรุงเทพยังหรือน้องม่อนอยู่เขาใหญ่เดี๋ยวแวะไปหาไหม
เขาอยู่กรุงเทพป่ะเห็นเขารอรถเมล์อะไรเมื่อคืน
เขารอรถเมล์ด้วยเหรอ
โอ้เห็นเขาบอกลงใน
เหรอ
story เห็นเขาเต้น
รอรถเมล์ขึ้นรถราง
ข้างถนนเลยนะน้องว่า
น้องม่อนเต้นข้างถนนอีกแล้วเหรอ น้องม่อนปีนี้เราจะเป็นเด็กดีกันไง สวัสดีครับ เคเข้ามาเคเข้ามา
เคยาวีนเหรอ
ใช่เคยาวีน ทักทายหน่อยสิ
เมียวายเมียวายมันโมโห
โอเคยาวาย
เมียวาย
เคเคเค Happy New Year ครับ
เดี๋ยวนี้เรียกเคไม่ได้ต้องเรียกคุณเค
คุณเคเหรอ
เออ
โอ้ยอยู่กทมกลับวันไหนอะ ไปวันนี้แล้วกลับวันนี้ครับม่อนครับ
ไป
คิดถึงน้องม่อน
วันนี้กลับวันไหน
กลับวันนี้สิครับเพราะว่า เราไม่ได้แบบว่าจองที่พักเอาไว้อะ
อ๋อ
ป้าแปงบอกว่าจะขับรถตามไปอยากเที่ยวครับ
เอามาดิ
ป้าแปงพักลูกพักพักนะพักขับ
มาดิเก่งจริงก็มาดิ
ระหว่างม่อนกับอลิสไปไลฟ์กันเองไหมครับอลิสบอกว่าคิดถึงม่อนม่อนบอกว่าคิดถึงอลิส
ทำไม อ๋อ
เอายังไงนี่ไลฟ์กู
โอเค เออคิดถึงพี่มิ้นเหมือนกัน
พูดถึงกูหน่อยเอาป้าแปงอีกมึงออกไปให้หมดเลย
คิดถึงพี่มิ้นเหมือนกัน
มินไม่เกี่ยวดิ
อืม
มินไม่เกี่ยวเลย
อ่ะเหรอ
เออ
ก็พี่สาวม่อนไม่ใช่เหรอ
ป้าแปงไปเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนรถเริ่มติดละรถเริ่มติดตอนนี้รถเริ่มแน่นแล้วทุกคน
อืม
แน่นจริงอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่
ไม่ต้องไปอวด
รถแน่นไงนี่เห็นไหมรถแน่น รถแน่นนะแต่ถ้ารถแน่นเฟ้อต้องอะไร
อีโน
ใช
ค่ลายกดลดแน่นเฟ้อ
เออ
มัน
เก่ง
ขนาดนั้น
tie-in ไหมเนี่ยผู้ชม
เป็นไง เพื่อนอยู่ได้
22,000 tie-in ไปแล้วได้เงินต้องได้เงินเท่าไหร่
อย่าไปคิดเลยเพื่อน
คิดเลย
เราทำไปแล้วอย่าไปคิดเลย
ใช่คุณสรยุทธ์ก็ยังไม่คิดเลย
คิดหน่อยคิดหน่อย
ใช่ แต่อยากกินอะไรรู้ไหมตอนเนี้ย
อะไรครับ
อยากกินซังซัง
สั่งสั่ง
เอ้ย
สั่งซะงั้น
เออ
เฮ้ยไอ้สั่งสั่ง เอาไม่ใช่คนละอัน
เอ้ยอย่าพูดอะไรไม่ดีออกมานะเพื่อนกูกดปิดเลยนะ
ปิดไลฟ์นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสั่งสั่งใช่อันนี้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนจะพูดอะไรให้หยุดไลฟ์ก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เพื่อนมีสติอยู
โอเค่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
พิมพ์ก่อนไหมถ้าไม่แน่ใจพิมพ์ให้
พิมพ์
ใช่
ดู
ก่อนได้นะเดี๋ยวอ่านไว้
ใช่ใช่ อ่า
อุ้ย ไหนไอ้ ไม่มีใครเลยอะ ทำไมอุ้ย พี่ปืนนิวสวัสดีพี่ปืนก่อน
พี่ปืนสวัสดีครับ
พี่ปืนเนี่ยทำสติกเกอร์รูปกล้วยรูปส้มรูปไก่ทอดเดี๋ยวกูส่งให้มึงดูแล้วเดี๋ยวให้มึงวิจารณ์หน่อยว่า
ทำไมอ่ะ แล้ว สติ๊กเกอร์ในไลน์เหรอ
สติกเกอร์ไลน์
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
นี่ไลน์ใหญ่เหรอ
โอ้คนนี้คือเก่งมากเป็นแบบเจ้าพ่ออีเวนต์ด้วย
อ๋อเหรอ
ทำอีเวนต์ให้แบบหลายคนมากๆแต่
พี่ปืน
ใช่ ถ้ารู้จักเขาไว้สวัสดีก่อน
สวัสดีครับนี่ปืนเดียวกับปืนกูปะเนี่ย
คนละปืนแหละมั้ง
อ๋อเหรอ
แต่ปืนนี้คือแบบสุด พี่เตมาเขาบอกพี่เตมา
มาแล้วก็ไปเลยมาแล้วก็ไปเลย
ไหนอะ ไหนอะเพื่อน send request มาหน่อยสิ send request จะขึ้นตรงนี้ปะ
น่าจะขึ้นนะแต่มันน่าจะทำไม่เป็น
เพื่อน มี plan ไปขอนแก่นไหมครับ ยังไม่มีเลยครับ
อันนี้ดีมึงอันนี้ดีเนี่ยที่กูพูดถึงแต่ไม่ใช่
อ๋อใช่ใช่
อันนี้ดี
ใช่ ขึ้นไม่หยุด
ขึ้นไม่หยุดคือ
ลายใหม่อ่ะ
แต่คนละอันกันเนี่ย
ใช่ไม่เกี่ยวกัน
ลองพูดดูดิ
โดนตบเลยอะนิว
รอฟิวเลยเหรอ
คือบอกเลยว่าปิวให้ไว
ฟิวเลยนะ
ปิวให้ไวไปไม่ถึง
แต่ละมัดปากีเลยนะ
ไอ้เตจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ หนูจะมาแล้วหนูมาเงียบๆแบบนี้เหรอลูก
ผมไม่ได้มาเปล่าปราสาท
หาเต หาหนูเตลูกหนูเตหายไปละ น้องเตเซ็นมาเด้
เซนหลุยมั้ง
ไปแล้วสงสัยอยู่กับอาม่าเอ้ยสงสัยอยู่กับคุณย่า
อ๋อมันอยู่เชียงใหม่
ใช่อยู่กับคุณย่า ไม่เห็นมีเลย เนี่ยมีคนนี้ชื่อธิติพรชื่อคล้ายๆมึงเอาไหม
ทิติพรเหรอ
ใช่ธิติพรอำไพพงษ์อ่ะ
เอ้ยแต่ว่าตอนที่เรียนน่ะ ครูทิติภูมิใช่ไหม
อ่าฮะ
คนที่เลขติดกันชื่อทิติพร
เหรอ
อ่าใช่เป็นผู้หญิง ทิติพร
ผู้หญิงอยู่แล้วมึง
ใช่ใช่
พี่เตไปแล้วอ๋อเตไปแล้ว
ทิติพรเหมือนกันวะแต่ต้องโทรไป Happy New Year ทิติพรอ่ะ
มึงสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมึงเข้าใจป่ะเลขที่มันติดกันงานกลุ่มมันก็ต้องทำด้วยกัน
ขนาดโรงเรียนกูชื่อจุมพลเหมือนกันกูยังไม่ชอบหน้าเลย
ในกลุ่มกูอะ
อืม
มีนภัส7 คน
ณภัทร
นะกูเรียกนภัสทั้ง7
หรอเหมือนคนแคะเลยอ่ะ
เอ อนภัสมีนภัส7 คนอ่ะในกลุ่มกูอะนภัสคือเขียนนภัสเหมือนกันเป๊ะเลยนะแค่นามสกุลต่างกัน
ณภัทรก็คือนอนเนแล้วก็พัดพละเงี้ย
เออแล้วก็พัดไม่หาคออะไรเงี้ยคอรอนภัส
ไปของ
ทั้ง 7เนี่ยมี 7คน
มีแผนจะไปเที่ยวไหน ไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าเบื่อเบื่อหรือว่ารถติดเดี๋ยวจะมาไลฟ์หาอีก
เออไลฟ์หาอีก